สวัสดีครับผมเอลำปางนะครับวันนี้ก็มารายการแกะกล่องส่องพระนะครับสุดเซอร์ไพรส์พิเศษวันนี้นะครับมีแม่บ้านนะครับส่งพระกล่องให้จำนวนสี่กล่องแต่เป็นกล่องใหญ่นะครับอันนี้คุณป้าบอกว่าไม่มีคนสืบต่อไม่มีลูกสาวไม่มีลูกชายนะครับก็อยากจะปล่อยให้น้องเอไปหมดเลยนะครับนี่ก็ส่งมาทั้งหมดสี่กล่องใหญ่ทั้งหมดบ้านเลยยินดีเลยครับเรายินดีให้ราคาประเมินราคาเป็นองค์ๆให้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่ามีพระอะไรบ้างครับ เป็นเหรียญสแตมนะครับสแตมองค์พ่อจตุคามนะครับแล้วก็มีเหรียญแม่ทัพนะครับหลวงพ่อแดงวัดเขามาไดอิฐนะครับนี่ครับนะครับนะ อันนี้เป็นบล็อกดาวเล็กนะครับสวยๆก็อันหนึ่งหลายๆพันนะครับนะองค์พ่อจตุคามนะครับถ้าเป็นเหรียญเปล่าๆก็หลายๆพันเหมือนกันนะครับนะอันนี้จะเป็นบล็อกธรรมดานะครับนะอ่ะเดี๋ยวติดต่อเจ้าของภาพไปอีกทีนะครับนี่ก็เป็นลูกค้าครับ เอฟ ซี ส่งมาต่างจังหวัดเหมือนกันครับเหรียญหน้าแก่สวยๆก็หลักพันไปปลายถึงหมื่นบวกลบนะครับเหรียญเกลียวเชือกนะครับปูสีนะครับอย่างนี้สวยๆก็ สองสาม พันนะติดต่อเจ้าของไปอีกทีนะครับมาครับ นี่จะเป็นพวกพระย่อยๆพอเกษม สองสามร้อยนะครับนะบางกระทิงนะครับอันนี้ก็ อันหนึ่งก็หลักพันนะบางกระทิงพระกรุนะครับนะพระแดง อันนี้ก็ สองสามพันนะรุ่นพระป่าเหรียญระฆังพ่อเกษมนะครับ แบบนี้นะครับ นะครับรูเจาะใหญ่ไปนะครับอย่างนี้ไม่แท้นะครับนะ จากรูปอันนี้ไม่แท้เลยนะครับนะนี่จะเป็น ชุดพระหลากหลายนะครับนะ ว้าว วัดกลางดอนไฟหลักร้อย พอผ่านี่ก็พันบวกลบอินโดจีนไม่แท้เลย รูปหล่อพ่อเดิมอย่างนี้ผมรับซื้อองค์หนึ่ง หลักแสนหลายๆแสนนะครับถ้าใครมีนะครับนะอันนี้จะเป็นพระไม่แท้นะครับจะเป็นพระหล่อผอมหน่อยในรูปมีโอกาสแท้นะครับนะแต่ว่าดูองค์จริงแป๊บเดียวนะครับ เอฟ ซี นะครับแบบนี้หลักแสนนะใครมีผมเช่านะครับนะอันนี้จะเป็นกรมตำรวจนะครับพโสธร นี่จะเป็นพระที่ใช้มานะครับจมูกก็ นะครับโดนนิดนิดหนึ่งนะครับนะ นี่ปุถิมเหรียญนักปกปุถิมนะครับสวยๆอันนึงหลักหลายๆหมื่นนะครับนะแต่ในคลิปนี้ไม่แท้นะครับเป็นเหรียญที่เห็นไหมตัดฉีกทีเดียวขาดไปทีเดียวเลยแล้วผิวผิวเขาจะเห็นไหมเป็นเม็ดทราย ผิวจะไม่เรียบตึงนะครับส่วนอันนี้แท้นะอันนี้ก็หลายๆพันนะครับปู่เอี่ยม เดี๋ยวนี้เดี๋ยวติดจอกเจ้าของอีกทีแล้วกันครับนะเป็นเหรียญกองพันสองพ่อเกษมนะครับ นะครับอย่างนี้สวยๆก็ สองสามพันนะครับในพวกนี้หลักร้อยพอปลอกับกิ่งไผ่นี่จะไม่แพงเท่าไหร่โอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เอฟ ซี ครับท่านไหนเนี่ยที่มีพระเครื่องนะครับต้องการอยากจะปล่อยนะครับก็สามารถนะครับส่งมาขายตาม ไอ ดี ไลน์ที่ขึ้นหน้าจอนี้เลยครับวันนี้เอลำปางขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับอยากรับชมเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ก่อนใครนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe ผมด้วยนะครับหรือจะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่มีพระเครื่องนะครับต้องการอยากจะปล่อยสามารถส่งมาตาม ไอ ดี ไลน์ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยนะครับทางร้านเรายินดีรับเช่าพระเครื่องรับจำนำพระเครื่องของเก่าของสะสมทั่วไปนะครับสำหรับวันนี้ผมเอลำปางต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สำหรับใครที่สนใจอยากจะมาทางร้านเรานะครับ อยู่ใกล้กับตลาดรังสิตนะครับ หรือค้นหาร้านดีสยามพระเครื่องจาก Google Map ได้เลย ร้านเราจะอยู่ก่อนถึงซอย ยี่สิบเอ็ด ด้านหน้าก็จะมีเขียนคำว่ารับเช่าพระตัวใหญ่ๆเลย สามารถเข้ามานั่งรอข้างในได้ ใครปล่อยเช่าพระหรืออยากเช่าพระสามารถมาที่ร้านได้เลยนะครับ